เรายังไม่ได้ก้าวไปสู่จุดสูงสุดของความกังวลในเรื่องของเศรษฐกิจถดถอย เราอยู่ระหว่างทาง ถ้าจะไปในส่วนของความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยแบบเต็มที่ ผมคิดว่ามันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงสักประมาณไตรมาส 2 ไตรมาส 3 ปีหน้า
เมื่อความกังวลในเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่อง และเฟดที่ยืนยันจะเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อคุมเงินเฟ้อให้อยู่หมัด นี่จะกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้เศรษฐกิจถดถอยมาเร็วกว่าที่ตลาดคาดการณ์หรือไม่ คลิปนี้เรามีคำตอบกับคุณณัฐชาติ เมฆมาสิน ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์ทรีนีตี้จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะพี่ณัฐชาติ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ค่ะ อย่างที่ในช่วงที่ผ่านมาเราเห็นแล้วว่าเฟดเนี่ยมีการเร่งขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่อง แล้วล่าสุดก็มีการส่งสัญญาณยืนยันว่าจะขึ้นดอกเบี้ยต่อไป ทีนี้หลายคนกังวลว่าแล้วเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยมันจะมาเร็วขึ้นไหม จากการที่เฟดเขายังยืนยันว่าจะเร่งขึ้นดอกเบี้ยทั้งๆที่เงินเฟ้อมันก็ยังไม่ค่อยลงยังสูงอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เรามองไงบ้างว่าเศรษฐกิจถดถอยอาจจะมาเร็วกว่าที่เราคาดไหม หรือว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงต่อไปค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นปัญหาหนักอกของใครหลายคนตอนนี้ เพราะว่าการลงทุนในช่วงที่ผ่านมาเราคิดว่าเราผ่านจุดยอดสูงสุดของความกลัวในเรื่องของเงินเฟ้อไปแล้ว แต่มันก็มีจุดยอดของความกังวลสูงสุดอีกอันหนึ่งที่รออยู่ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยนั่นเอง ซึ่งคำถามก็คือว่าไอ้จุดยอด2จุดนี้เนี่ยมันมีระยะห่าง มากน้อยขนาดไหน ในอดีตเนี่ยสมัย Lehman Crisis ปี 2008 เราเห็นระยะห่างที่ใกล้กันมาก คือผ่านช่วงจุดยอดสูงสุดเงินเฟ้อไม่ทันไร Lehman ก็ล้มทันทีเลย แต่ภาพในปัจจุบันต้องบอกว่าสถานการณ์ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว ถ้าเราติดตามในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆ เอาของตัวเลขในฝั่งของสหรัฐก็ได้ เราจะยังเห็นว่าภาพของเศรษฐกิจในฝั่งอเมริกาตอนนี้ยังไม่ได้มีสัญญาณอะไรที่น่าเป็นกังวลมากนะ ตัวเลข unemployment rate คงอยู่ต่ำเพียงแค่ 3% กว่าเท่านั้นเอง ย้อนไปดูวิกฤตเศรษฐกิจของอเมริกาในอดีต อัตราการว่างงานต้องทะลุ 5% ขึ้นไปแล้ว ณ วันนี้ 3% กว่ายังห่างไกลอยู่ ไปดูในส่วนของตัวแปรทางด้านภาคการผลิตด้วย ตัวแปรชี้นำอันหนึ่งที่สำคัญก็คือ PMI ภาคการผลิต Global PMI ณ ปัจจุบันนี้ยังอยู่ในโซนขยายตัวได้อยู่ในโซน 50 จุดกว่าๆยังเป็นโซนที่ขยายตัวได้ เพราะฉะนั้นสัญญาณของภาคการผลิตที่เป็น sector ชี้นำก็ยังไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นกังวลมากนะ อันนี้ก็เป็นตัวแปรทางด้านเศรษฐกิจที่อาจจะบอกเราได้ว่าความกังวลในเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยอาจจะยังไม่ได้รุนแรงมากนักในช่วงนี้ เมื่อมาประกอบกับในฝั่งของ action ของธนาคารกลาง ซึ่งในขาของอัตราดอกเบี้ยเราก็จะเห็นว่าเขาก็ยังมีการเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่อง เพียงแต่ว่าอีกเครื่องไม้เครื่องมือหนึ่งซึ่งเขาเคยใช้เครื่องมือนี้เป็นตัวแปรสำคัญในการที่จะกำหนดนโยบายในเรื่องของสภาพคล่องด้วยนะก็คือเรื่องของการบริหาร balance sheet หรือว่างบดุลของเขา ปรากฏว่าปีนี้สิ่งที่แต่เดิมทีหลายคนกังวลว่าเฟดจะมีการลดขนาดงบดุลในระดับที่รุนแรง แต่พอเอาเข้าจริงแล้วนับตั้งแต่ที่เขามีการทำโครงการ QT ตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นมา เราเห็นว่าเฟดมีการลดขนาดงบดุลไปน้อยมากๆ คือทำได้ไม่ตามเป้าที่วางเอาไว้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเห็นแล้วแหละว่าจริงๆแล้วเบื้องลึกท่าทีของเฟดเองเขาก็คงยังไม่ได้อยากที่จะช็อกตลาดหรือว่าช็อกระบบเศรษฐกิจเองมากนะ พยายามที่จะยั้งหรือว่าประคองเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในส่วนของการดำเนินนโยบายผมก็เลยมองว่ามันยังไม่ได้ถึงขั้นที่ aggressive แบบสุดโต่ง คือถ้ามันแบบน่ากังวลมากๆ เฟดต้องมีการเร่งลดงบดุลในขนาดที่มากกว่านี้แล้ว ก็เลยกล่าวโดยสรุปว่าทั้งตัวแปรทางด้านเศรษฐกิจเอง ทั้งตัวแปรทางด้านการบริหารนโยบายของธนาคารกลางต่างๆ ผมมองว่าเรายังไม่ได้ก้าวไปสู่จุดสูงสุดของความกังวลในเรื่องของเศรษฐกิจถดถอย ซึ่งถ้าดูจาก outlook บทวิเคราะห์ของเราไตรมาส 4 ที่เพิ่งออกไป เราก็ค่อนข้างพูดชัดเจนว่าณเวลาเนี้ยและอาจจะไปถึงช่วงไตรมาส 4 รวมไปถึงไตรมาส 1 ปีหน้า ผมคิดว่าเราอยู่ระหว่างทางเป็นช่วงระหว่างกลางระหว่างจุดยอดความกลัวเงินเฟ้อกับจุดยอดความกังวลในเรื่องของเศรษฐกิจถดถอย ถ้าจะไปในส่วนของความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยแบบเต็มที่ผมคิดว่ามันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงสักประมาณไตรมาส 2 ไตรมาส 3 ปีหน้า เพราะฉะนั้นปกติราคาหุ้นก็มักจะสะท้อนก่อน 3-6 เดือนอยู่แล้ว มันก็อาจจะสะท้อนในช่วงสักประมาณไตรมาส 2 ถึงไตรมาสที่ 3 ปีหน้านั่นเองครับ
ฉะนั้นก็ยังเป็นความกังวลของนักลงทุนเป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้าเราดูในเชิงข้อมูลก็ยังเห็นว่าเรายังไม่ได้ใกล้ที่จะเศรษฐกิจถดถอยขนาดนั้นใช่ไหมคะ ก็อาจจะยังไม่ต้องกังวลมาก
ใช่เลยใช่ใช่
แต่ว่าก็มีนักลงทุนหลายคนที่กังวลว่าแล้วถ้าสมมติว่ามันเกิดเร็วกว่าที่คิดเกิดอะไรกระทันหันขึ้นมา มันจะกระทบต่อตลาดหุ้นหรือว่าการลงทุนยังไงบ้างคะ ถ้าเรามองไปในอนาคต
อันนี้ก็คือเป็นความเสี่ยงถ้าสมมติว่าสิ่งที่เราประเมินไว้มันมาเร็วกว่าที่คาด ปกติแล้วเราก็ต้องดูว่ามันเป็นสิ่งที่ตลาด price in ไปแล้วหรือยัง ซึ่งถ้าถามณวันนี้เนี่ยถ้าเราไปดูตัวของ recession probability หรือว่าความน่าจะเป็นของการเกิดเศรษฐกิจถดถอยที่ตลาด price in อยู่ณขณะนี้เขามองเพียงแค่ประมาณความน่าจะเป็น 50% เท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้ามันเข้ามาเร็วกว่าคาดแน่นอนนักลงทุนก็จะยิ่งมีการเร่ง price in ตัวประเด็นเศรษฐกิจถดถอยนี้ ซึ่งในอดีตก็ตามคาดก็คือเวลามีความเสี่ยงเรื่องของ downside risk ในเรื่องของเศรษฐกิจมากขึ้นตัวสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆทั้งหลาย ซึ่งหุ้นก็เป็นหลักใหญ่ในนั้นแน่นอนมันก็จะต้องมีการ price in มีการปรับลดลงไปก่อน เพราะว่าคนก็เล็งเห็นข้างหน้าแล้วว่าถ้าเศรษฐกิจถดถอยมายังไงก็ตาม earnings นะครับของบริษัทจดทะเบียนทั้งหลายก็คงจะต้องมีการถูกดาวเกรดลงแน่ๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งหุ้นในกลุ่มที่เป็นพวกกลุ่มวัฏจักรที่มันล้อไปกับวงจรเศรษฐกิจ ถ้าเศรษฐกิจมีความเสี่ยงด้านล่างมากขึ้น หุ้น cyclical เหล่านี้ก็จะโดนผลกระทบไปก่อน แต่ในทางกลับกันมันก็อาจจะพอมีหลุมหลบภัยได้บ้างในฝั่งของหุ้นที่เป็นพวก defensive ทั้งหลายที่ไม่ว่าจะเกิดเศรษฐกิจจะขยายตัวหรือเศรษฐกิจจะหดตัวก็ต้องกินต้องใช้ เพราะฉะนั้นกลุ่ม defensive เหล่านี้ก็อาจจะเป็นแหล่งพักเงินได้ในระยะสั้นเหมือนกัน ถ้าพูดถึงในแง่ของ asset allocation บ้าง การกระจายสินทรัพย์ ถ้าสมมุติว่าเศรษฐกิจถดถอยเข้ามาเร็วกว่าคาดจริง ตราสารอันหนึ่งที่อาจจะน่าสนใจก็คือในส่วนของพันธบัตรนั่นเอง พันธบัตรที่เราเห็นยิวทุกวันนี้ขึ้นแทบทุกวัน 10 ปีสหรัฐตอนนี้ขึ้นไปเกือบ 4% แล้ว ผมคิดว่าถ้า เรายึดสถิติในอดีตที่เวลามันมีเรื่องของเศรษฐกิจถดถอย เดี๋ยวเราจะเริ่มเห็นการโยกย้ายเม็ดเงินออกจากตลาดหุ้นเข้าไปสู่ตัวของตลาดตราสารหนี้มากขึ้น ซึ่งเมื่อนั้นยิวก็จะค่อยๆปรับลดลงมา ยิวที่ลดลงมาก็หมายถึงราคาของพันธบัตรที่มันสูงขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นนักลงทุนอาจจะใช้กลยุทธ์นี้ถ้าเริ่มมีสัญญาณตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆเริ่มส่งสัญญาณในเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยมากขึ้นเท่าไหร่ก็อาจจะเป็นจังหวะที่ดีที่เราอาจจะโยกเงินออกจากหุ้นไปพักไว้ในตัวตราสารหนี้หรือว่าพันธบัตรไว้ก่อนก็ได้ครับ
ขอบคุณนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
โอเค ครับผมครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า Prachachat Wealth เล่าเรื่องการลงทุน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ผ่านทางเพจ Facebook Prachachat และ YouTube ประชาชาติธุรกิจ สวัสดีค่ะ